สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ว่าด้วยเรื่องการคัดลายมือ การคัดลายมือคืออะไร เรามาดูกันนะ การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทย ซึ่งต้องคำนึงถึงความถูกต้องของอักษรไทย เขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ มีวรรคตอน ตัวอักษรก็จะต้องเสมอกัน วางพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ให้ถูกที่ ตัวสะกดการัน ถูกต้อง และลายมือจะต้องสวยงามนะคะ แบบที่1นะคะ การเขียนแบบตัวบรรจง หมายถึง เขียนตัวอักษรเต็มบรรทัดหรือครึ่งบรรทัดก็ได้ จะเริ่มฝึกตั้งแต่นักเรียนเริ่มเรียนหนังสือในการเขียนตัวบรรจง ตัวอักษรต้องตรง เรียบ การวางสระวรรณยุกต์ ช่องไฟต้องถูกต้อง เหมือนตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนะคะ ก็คือตัวสระพยัญชนะทุกตัวจะต้องมีหัว การเว้นช่องไฟในที่นี้ก็คือการเว้นระยะห่างของพยัญชนะให้เท่าๆกัน การเว้นวรรคให้ดูสวยงาม การเขียนเส้นตรงจะทำให้การคัดลายมือของเราเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป การเขียนแบบหวัดแกมบรรจง หมายถึง การเขียนตัวอักษรตามความถนัด ต้องการความรวดเร็ว แต่ยังต้องเขียนตัวอักษรให้เป็นตัว ก็คือตัวอักษรจะต้องชัดเจน ยังคงเป็นตัว ที่มีหัว มีการเว้นช่องไฟ มีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ไม่หวัดจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้ ต่อไปนะคะ จุดประสงค์ของการคัดลายมือ ทำไมเราถึงต้องมีการคัดลายมือ 1. เพื่อฝึกสมาธิในการเขียนตัวอักษรไทย การคัดลายมือเนี่ยสามารถฝึกสมาธิของเด็กๆได้นะคะ 2. เพื่อให้เขียนตัวอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักวิธีต่างๆ 3. เพื่อให้รู้จักจัดระเบียบการเว้นวรรค และเว้นช่องไฟอย่างสม่ำเสมอ ทำให้อ่านง่ายสบายตานะคะ 4. เพื่อให้รู้จักสังเกตแบบอย่าง ตัวอักษรที่ถูกต้องสวยงาม และนำไปใช้เป็นตัวอย่างในการเขียนต่อไปได้ สุดท้ายข้อ 5 นะคะ เพื่อให้มีความภาคภูมิใจศรัทธา และรักในการเขียนภาษาไทยอันเป็นมรดกประจำชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ หลักการ คัดลายมือง่ายๆเลยนะคะ ข้อ 1 นักเรียนจะต้องนั่งตัวตรง เขียนด้วยมือขวา หรือไม่ใครอาจจะถนัดมือซ้ายก็เขียนตามมือที่ถนัดก็ได้นะคะ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งมือซ้ายเราก็จะวางบนกระดาษที่จะเขียนเพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนไปมา ข้อศอกของหนูก็วางบนโต๊ะขณะที่เขียน สายตาของเด็กๆก็จะต้องห่างจากกระดาษที่เขียนประมาณ 1 ฟุตนะคะ หรือว่า 1 ไม้บรรทัดนั่นเอง เพื่อเป็นการฝึกสรีระของเราด้วย ข้อ 2 วิธีการจับดินสอหรือปากกาให้ถูก โดยดินสอหรือปากกาจะอยู่ที่หัวแม่มือกับนิ้วชี้ของเรานะคะ และนิ้วกลาง ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยงอไว้ในฝ่ามือก็จะเป็นหลักการจับดินสอที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 3 การเขียนตัวอักษรให้ถูกต้อง ตัวอักษรจะต้องตั้งตรงก็คือเส้นตรงเราก็ต้องลากให้ตรงนะคะ การเขียนพยัญชนะไทยทุกตัวเนี่ยต้อง เรียนเขียนจากหัวไปก่อน ไม่ว่าตัวไหนหนูจะต้องม้วนหัวให้กลมไปก่อนนะคะ ยกเว้น2ตัวที่ไม่มีหัวก็คือกอไก่และทอธง ซึ่งไม่มีหัว การเว้นช่องไฟและเว้นวรรค ให้พองามนะคะ ครูบอกแล้วว่าการเว้นช่องไฟเนี่ยก็คือการเว้นระยะห่างของพยัญชนะแต่ละตัวให้เท่าๆกันนะคะ มันจะดูสะอาดและเรียบร้อย ข้อ 4 การวางพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามตำแหน่ง ซึ่งสระทุกตัวเนี่ยมีตำแหน่งที่สัมพันธ์กันกับพยัญชนะ สระในภาษาไทยเนี่ยมีหลายตำแหน่งมีทั้งวางไว้ด้านหน้า ด้านบน ด้านหลัง หรือว่าวางไว้ข้างล่าง เพราะฉะนั้นหนูต้องรู้ว่าสระตัวเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งไหน เขาจะมีความสัมพันธ์กับพยัญชนะตัวนั้นเองค่ะ ต่อไปแบบตัวอักษรที่ครูยกมาให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ดูวันนี้นะคะ ก็คือแบบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบหัวกลม พยัญชนะทุกตัวของเขาจะต้องมีหัวกลม ตัวมนก็คือจะเป็นโค้งไม่มีเหลี่ยมนะคะ อย่างเช่นกอไก่เราก็จะลากโค้งออกมาเลย เราจะไม่เขียนเป็นเหลี่ยมนะคะ ซึ่งแบบกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยใช้เป็นแบบคัดลายมือสำหรับนักเรียนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะการเขียนที่นักเรียนมักเขียนผิดรูปแบบอักษร ตัวอย่างที่ครูยกให้ รูปแรกนะคะ นักเรียนเขียนมาอันนี้ไม่ใช่ หลักการเขียนคัดลายมือนะคะ อันนี้มันเป็นอักษรประดิษฐ์ที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นมาเอง มันไม่ตรงตามรูปแบบของการคัดลายมือ แบบนี้ถือว่าผิดนะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกเขียนใหม่นะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้ครูก็จบการ เรียนเรื่องการคัดลายมือครูฝากการบ้านนะคะ ที่ครูแนบแบบฝึกหัดไว้ให้ ให้นักเรียนกลับไปทำการบ้าน ฝึกเขียนให้สวยงาม ให้ถูกต้องตามหลักที่ครูสอนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ